ฮะ ไม่มีขึ้นน้ำเลย มีปลาขยับอยู่ ฝั่งนี้ ขยับหรือเปล่า ตรงที่ผมตีไปนั่นแหละ ขึ้นแป๊บหนึ่ง ไม่รู้อะ ขึ้นตรงเนี้ยเนี่ย น่ากัดมากเลย น่ามีปลาเดี่ยวเข้ามามากเลย ไอโดแวนเนี่ยขึ้นน้ำเนี่ย เฮ้ยนั่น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 กัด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  เฮ้ยนั่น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 กัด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  นั่น นั่นนั่นนั่น นั่น กัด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  กัดกัดกัดส่งส่งส่งกัด กัดกัดกัด กัด กัดจุ้งกัดจุ้ง กัดจุ้ง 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 กัดจุ้งโอ้โห ใส่สาม
เล็กนะครับ
กัดจุ้ง ใส่3 โลจุ้ง โอ้โหเห็นเปล่าไม่รู้สวยจัดอ่ะ ฮะผมไม่เล็กนะ บอกแล้วมันน่ามีปลาเดียว
จิบน้ำ
จุ้ง
น้อยเดียว
ฮะ
จิบน้ำนิดเดียว
เออจิบน้ำหน่อยเดียวเอง เฮ้ยแต่โหแม่งเหมือนแม่คอกเลยว่ะ
มันจับคู่
ฮะ จุ้ง โอ้ย มานี่มานี่
เก็บน้ำนิดเดียว
จิบน้ำหน่อยเดียวโอ้โหเห็นช็อตกลับว่าไม่รู้ตั้งกล้องไปทางนู้น จุ้ง ส่งแบบไม่กลัวขาดเลยอ่ะ
เป็นตัวช่อน
จุ้ง เดี๋ยว เคลียร์สายก่อนโอ้ใจเย็น
ทำไมการหน้ากับผมไปเมื่อกี้เดี๋ยวโดนผมอีก
จุ้งนี่ผลงานจุ้ง จุ้งครับจุ้ง จุ้งนะจ๊ะ ของน้าบอยเทพนะครับก็เอามาเทสดูครับกัดส่งดูชะโดดิ แต่มันเหมือนแม่คอกเลยแต่ไม่มีนะครับ
พ่อบอกว่า
เฮ้ยลูกคอกนี่หว่า ใช่ปะ
อยู่หน้าใช่ไหม
เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าเป็นลูกคอกหรือเปล่า ใช่ไหม แต่มันตามมาเหมือนลูกคอกมากเลยอะแต่ไม่เห็นลูกคอกนะตอนตี นี่จุ้ง โอ้โหเขียวปัดเลย เจ๊ผมฝากไว้ด้วยครับจุ้งครับเดี๋ยวจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับอาจจะวางจำหน่ายวันที่31นะครับประมาณนั้น ติดตามนะครับจุ้ง <laughs> จุ้งนะจ๊ะกัดแล้วส่งยาวๆโอเคครับผมเป็นชะโดนะครับ โอเคครับหรือดูก่อนว่ามีลูกคอกหรือเปล่า แต่เหมือนลูกคอกเนาะ ลายเหมือนลูกคอกมากเลยอะท้องขาว จุ้ง จุ้งนะจ๊ะ
ทำไมการจะโดนกู อุ้ยหนุ่มไก่ขึ้นแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่
ลูกโตเหรออุ้ยแม่มันดุมากอย่างนั้นก็หลบปล่อยมันดีกว่านะเจ๊ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ เดี๋ยวจะปล่อยมัน3 โลกว่าครับตัวนี้ จุ้งนะจ๊ะ โอเคครับนะเจ๊ถ่ายรูปหน่อย
ขึ้นมาใช่แล้ว
อันนี้ เดี๋ยว
โอ้เขียวปัดเลยอะ
อุ้ยสายพัน
ขึ้นเจ็บน้ำเม็ดเดียว
จุ้งนะจ๊ะ
จูด้าจ้า เอาจุ้งมาให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอานี่ดีกว่า
อ๋อ นี่ไงขึ้นนี่นะ
เอ๊ะทางนี้
ฮะ
ทางนี้
เดี๋ยวปลดออกก่อน
อันตราย
ไหนวะคอกอยู่ไหนวะ
น้ำก็เครื่องเพื่อมัน
โอ้โหมันตู่มากว่ะแม่งออกมาตามกัดกลางคลองเลย
แต่มันขึ้นจิบน้ำแป๊บเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
ครีม
เดี๋ยวปล่อยผ่าน
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหน
เหลือตัวเดียว
โอ้คิดว่าแม่เล็ก <laughs> จิกเบาๆเอง โอเคครับผมเดี๋ยวจะปล่อยมันไป ปล่อยจุ้งนะจ๊ะ
ปล่อยเถอะจะตีต่อ
<laughs> เอางั้นเลย
โยนไปเลยดีกว่าเนาะ
เนี่ยลองชั่ง
น่าจะเป็นลูกคอกแหละเพราะฮะ
ดูก่อนเนี่ย gripper คีบ gripper คีบเลย
ไม่เอาหลุมมันเจ็บปาก ขี้ไปแล้วแหละ
ขีบใต้คางมันเอาเกาะใต้คางมัน
เดี๋ยววัดเวทก่อน
เวียดเลเวล
ก่อน เท่าไหร่
สองกว่าจะ
2 โล 1
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งนะปอ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกิโลมึงหลอกแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
กิโลวางแล้ว
พอ
ไม่ใช่แล้ว
เกือบสามมาตัวเนี้ยดูดิ
กับสามมีไม่เห็น
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมันไป
กิโลมึงหลอกแล้ว
จุ้งจุ้งจุ้ง ไปจุ้งโอ้ยแน่นๆยอดมากครับ
กัดไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ดูดเอาวับ
ดูดวุบเลย
ให้มันตามมาเลย
เดี๋ยวผม จุ้ง
ตาม
เดี๋ยวมันตามมากัดเลย ช็อตกัดสวยมากเลยนะ
โอ้ย
ลูกโตแล้ว